ครับ สวัสดียามบ่ายครับ ผมพิชัยยุทธครับ วันนี้อยากจะเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังนะครับ คือตัวผมเองเนี่ยครับ สมัยก่อนตอนที่จบใหม่ๆก็คือจบที่รามคำแหงนะครับ แล้วก็ได้ทำงานหลายๆบริษัทขึ้นมา เอ่อ อยู่ทั้งบริษัทคอนเกตปาโมลีฟ อยู่ทั้งบริษัทเบียร์ช้างนะฮะ และตอนนี้ก็มาทำอยู่บริษัท เอ่อ เอ อี ซี Software ซึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องสื่อการเรียนการสอนนะครับ สาเหตุที่ผมมาทำเรื่องสื่อการเรียนการสอนเนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำมาได้ สิบสอง ปีแล้ว ผมคิดว่าในส่วนหนึ่งที่ผมมาทำในส่วนเนี้ย ผมมั่นใจว่าผมก็มีความรู้และมีประสบการณ์ในเรื่องของการเรียนการสอน ทั้งตามโรงเรียน ทั้ง เอ่อ เกี่ยวกับกระทรวง เกี่ยวกับสพท.เกี่ยวกับอะไรทุกๆอย่าง ผมมีความมั่นใจครับ เนาะ วันนี้ผมอยากเล่าให้ฟังประสบการณ์ว่าตัวผมเองเนี่ย เอ่อ สาเหตุที่มาทำเรื่องสื่อการเรียนเนี่ย เนื่องจากว่าผมมีลูกสองคนนะครับ ลูกผมเรียนอยู่ เอ่อ โรงเรียนลาซานนครสวรรค์ ทั้งสองคนเลย ปรากฏว่าลูกผมตอนแรกก็เรียนก็ไม่ได้เก่งอะไร ก็ได้เกรดสองบ้าง สามบ้าง นิดหน่อยก็รู้สึกไม่ค่อยดี ทีนี้มันก็ต้องไปเสีย เสียเงินเรียนพิเศษนะครับ เสียเงินเรียนพิเศษแพงมากครับ สองคนเนี่ยต้องเสียประมาณเกือบ ห้าหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่าไปเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาทำเกี่ยวกับเรื่องสื่อการเรียน ผมก็เลยได้เข้าไปศึกษาแล้วปรากฏว่าพอเข้าไปศึกษาได้ก็รู้สึกชอบ ก็เลยขอซื้อสื่อเพื่อนมาเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว แล้วปรากฏว่าก็นำมาให้ลูกผมได้เรียนนะครับ ปรากฏว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกผมเองก็ผลการเรียนดีขึ้นอย่างน่าใจหาย เกรดเฉลี่ยก็ได้ประมาณ สามจุดห้า สามจุดเจ็ด โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเรียนพิเศษเลย ประกอบกับตัวผมเองเนี่ยก็มาทำเรื่องสื่อการเรียนเนี่ย ก็ปรากฏว่ายอดขายทะลุเป้าหมาย ก็คือโดยส่วนใหญ่ไปนำเสนอที่โรงเรียนโดยส่วนใหญ่เนี่ย โรงเรียนก็ตอบสนองแล้วก็ซื้อสื่อเราไปใช้สอนนักเรียนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เท่าที่สอบถามและติดต่อบริการติดต่อช่วงหลังๆโรงเรียนที่ซื้อเราไป ก็ได้รับคำตอบว่าหลังจากที่ใช้สื่อเราสอนแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเด็กกลับมาสนใจในการเรียน แล้วที่สำคัญก็คือผลการเรียนดีขึ้นนะครับ ก็คือทำให้เด็กเนี่ยเรียนแล้วไม่เครียด ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาดี นะครับแล้วก็ผลโอเน็ตดี นะครับและที่สำคัญก็คือ ทำให้ผู้ปกครองไม่ต้องเสียเงินไปเรียนพิเศษ มากมาย นะฮะเด็กก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปเรียนพิเศษเลิกดึกดึกดื่นดื่นผู้ปกครองก็ต้องไปรับ นะครับในสื่อผมเองเนี่ยทำออกมาในรูปของแฟลชไดรฟ์นะครับเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีครบแปดกลุ่มสาระ เป็นอินเทอร์เน็ตไม่ต้องใช้เน็ตสามารถเรียนอยู่ที่บ้านได้เรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกได้เรียนแล้วสามารถทำประเมินผลก่อนเรียนหลังเรียนได้ทั้งหมด นะครับและที่สำคัญก็คือเปรียบเสมือนกับมีครูสอนพิเศษประจำบ้าน นะครับหากท่านผู้ปกครองสนใจ หรือว่าเชื่อในสิ่งที่ผมประสบมา โปรดติดต่อ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม สอง สาม หก สี่ พิชัยยุทธครับสวัสดีครับ